เอ้ย โอ้โห นึกว่าตอไม้ ไอ้ตอไม้ก็ต้องหลบอยู่ดีอะเนาะ ไปชนเข้าดื้อเลยอะ ยูฮู มาอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่เข็ดไม่หลาบเลยพี่จุ๋ม เกมงูเกมหนอนนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า Snake rivals นะจ๊ะ จากช่องจุ๋มออซัมนะคะ ใครที่ subscribe เรานะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลย ใครที่ต้องการเงินรางวัลจากพี่จุ๋มนะจ๊ะ ครบ หนึ่งพัน subscribe นะจ๊ะ ก็จะแจกเป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะ หนึ่งพัน บาท โอ้ยตายละ มากมายมากมากเลย ก็เรามี subscribe หนึ่งพันน่ะเนาะ อุ้ย หนึ่งพัน ก็เยอะนะเธอ เพื่อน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 ขาแม่เหล็กหมดแล้วค่ะ วิ่งมากเดี๋ยวแรงหาย ฟับ การกินของเราเป็นไงคะ ไวมาก ฉับไว ฉับไว ฮ่าฮ่า ฮ่า เห็นแวบๆปั๊บเราก็พุ่งเลยอะ ปั๊บ พูดอีกแล้วค่ะ พูดน้อย ไม่พูดมากนะจ๊ะ พูดน้อย baby baby ฟึบ โอ้ หนึ่งพันแล้วจ้ะ หนึ่งพันแล้ว หนึ่งพันแล้วค่ะ หนึ่งพันแล้วค่ะ เอาไปวนหาว่าทำไมพี่โจมัน error นะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เสียดายมากเลย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานอีกแล้วนะ พี่จุ๋มต้องขอบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ